สวัสดีค่ะทุกๆคนขณะนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะ ตอนนี้พี่มีก็อยู่ที่บ้านตัวเองนะ วันนี้มีแพ็กเกจมาส่งให้หลายกล่องเลยนะคะ ซึ่งพี่มีก็รอให้เสร็จสิ้นวันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงไปเอาทีเดียวนะ เนื่องจากว่าในแต่ละวันเนี่ยก็มีของที่เข้ามาค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะคะ คือพี่มิทำการค้าขายออนไลน์นะปัจจุบันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีของมาส่งอยู่เรื่อยๆนะ นี่ก็คืออีกหนึ่ง request นะคะที่หลายๆคนขอมานะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่พี่มิบอกเล่านะคะ การหารายได้ของพี่มินั่นก็คือการขายของออนไลน์ก็มีคนสนใจ อยากจะเห็นภาพเบื้องหลังมากขึ้นนะคะ ซึ่งอ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆนะคะ ที่จะทำคลิปมานำเสนอกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลงไปเอาของกันเลยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่พี่มีเองก็บอกเล่าเรื่องการทำไลฟ์สดนะ ก็มีคนสอบถามใต้คลิปมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าทำการไลฟ์สดที่ไหนนะ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วพี่มีทำในเพจพี่มิ Cappuccino นะ แต่ว่าตอนนี้พี่มิย้ายเพจแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเพจ Cappuccino เนี่ยพี่มิ Cappuccino มีปัญหานะคะ พี่มิก็เลยอยากจะทำแยกออกมาเลยดีกว่านะ เวลาที่ขายของนะคะ สินค้าที่พี่มิขายก็จะเป็นพวกเป็นน้ำหอมเป็นครีมสกินแคร์อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ข้างล่างให้นะ ซึ่งก็คือเพจมิชิโน่นะคะ <laughs> ก็คือตั้งไว้แบบเอ๊ะจะเอาอะไรดีเนาะให้มันเข้ากันนะคะ ไม่หลีกหนีจากความเป็นเรามากนัก จะมีคำว่ามิแล้วก็จะมาตั้งคำว่า Cappuccino เกี่ยวกับการขายก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเอาแค่ชิโน่อย่างเดียวก็แล้วกันเป็นมิชิโน่ for sale นะคะยังไง อันนี้ที่พี่มิดื่มก็คือชาศรีลังกานะคะ มันเป็นชาที่ดีมากๆเลยนะ พี่มิชอบนะคะ เวลาที่คอแห้ง <laughs> ก็จะต้องชงชานี้ดื่มนะคะ ยิ่งช่วงหลังๆมาพี่มิเองก็มีการใช้เสียงมากขึ้นนะ มีการไลฟ์สดขายของแบบนี้นะคะ ก็คือยาวๆเลยนะ สองชั่วโมง สามชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีไลฟ์สดนะคะ ที่ไลฟ์สอนแบบนี้นะคะ ก็ใช้เวลาต่อเนื่องเหมือนกันนะ ก็คือต้องพูดตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชาอันนี้ถือว่าเป็นชาที่สำหรับพี่มีนะ มันดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ เวลาที่คอแห้งค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำงานนะคะ ที่พี่มิทำกับเพื่อนนะ อันนี้เป็นการทำร่วมกันกับเพื่อนนะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนพี่มิเขาก็ทำเป็นรายได้เสริมนะ พี่มิเองก็เสริมขึ้นมานะคะ จากงานอื่นๆที่มีอยู่เนาะ เราก็เลยคิดว่าเออเนี่ยขายของสัปดาห์ละวันนะคะ การทำงานก็คือเวลาที่ของมาส่งแบบนี้ค่ะ พี่มิก็เช็คสต็อกของนะคะ ในเบื้องต้นแล้วก็มีการแกะแพ็กเกจแบบนี้นะ ตอนที่ไลฟ์ขายของครั้งแรกนะคะ เราบอกว่าเฮ้ยเราไม่แกะดีกว่านะ คือโชว์ให้ลูกค้าเห็นแบบนี้เลย เขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นของแท้มันเป็นของใหม่นะคะ แต่หลังๆที่แบบขายอะครั้งที่สองมาขายดี จนแบบมันก็ทำไม่ค่อยจะทันนะคะ อยากจะประหยัดเวลามากขึ้น ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแกะไปเลยแบบนี้นะคะ อย่างน้อยลูกค้าก็เชื่อแหละว่าเราเอาของแท้มาขายนะคะ อีกทั้งยังเป็นการเอ่อคือเพื่อนพี่มีเขาจะมีหน้าที่ในการในการทำหลังบ้านนะคะ มีการทำรหัสสินค้า ก็จะทำให้เขาได้ดูของได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำสินค้าที่เข้ากับสินค้านั้นๆได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะคะ พี่มีก็เช็คสต็อกของอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ไม่ใช่แค่การเช็คสต็อกของอย่างเดียวนะคะ มันไม่ได้นานขนาดนั้นนะ คือว่าเมื่อกี้พี่มีเองก็มีประชุมงานด้วยเล็กน้อยนะคะ ก็มีโปรเจกต์ที่จะทำงานกับอีกช่องหนึ่งนะคะ จะเป็นการเปิดคอร์สสอนออนไลน์อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงกลางวันแต่ละคนก็จะยุ่งของตัวเองเนาะ พอตกดึกขึ้นมานะคะ ก็ ประชุมกันนะคะว่าจะเอายังไงก็มีการคุยกับทีมงานนะคะ ซึ่งเร็วๆนี้ก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังคุยๆกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ นี่คือสิ่งที่พี่มีทำนะ หารายได้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับทักษะที่ตัวเองมีนะคะ ทักษะทางงานออนไลน์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการขายของออนไลน์แบบที่หลายๆคนเห็นแบบนี้นะ พี่มีก็รู้สึกสนุกนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาแบบ โคตรคุ้มค่าเลยจริงๆนะ อย่างวันนี้พี่มิคิดว่าตัวเองคงจะไปพักผ่อนแล้วล่ะ เพราะว่าก็ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเหมือนกันนะคะ มีการพูดใช้เสียงมาตลอดทั้งวันเลยเนาะ เริ่มจากคอแห้งๆแล้วนะคะ นี่เป็นสัญญาณนะ ตั้งแต่ช่วงที่บินมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคอแห้งเนี่ย แปลว่าพักผ่อนไม่พอนะ ซึ่งอาการนี้ก็เกิดขึ้นกับพี่มิเหมือนกันนะคะ ขนาดไม่ได้บินก็ ยังมีความแบบพักผ่อนไม่พอเนาะ มาดูกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าพี่มิจะมีขั้นตอนการทำงานยังไงกับอาชีพแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่แอนก็มาถึงที่คอนโดพี่มิแล้วนะ ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะสามโมงนะคะ เดี๋ยวเราลงไปเอาของที่พี่แอนกันเลยค่ะ ก็ลาก บี เอ็ม ไปด้วยนะคะ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าพี่มิกับพี่แอนนะคะ เราทำด้วยกันนะ พี่แอนก็คือเพื่อนพี่มิเองนะคะ เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ที่กาตาร์นะ เขาก็มีงานประจำของเขานะคะ พี่มิก็มีงานอื่นๆที่ต้องทำด้วยนะ แต่ว่าทุกวันศุกร์นะคะ เราก็มาหารายได้เสริมกันด้วยการขายของค่ะ อันนี้เอามาทำอะไรอ่ะ
เตาครัวเอ้ยเตาอบครัวซอง
เพื่อนเอามาบอกว่าจะเอามาอบครัวซอง คือเอามาทำไม ซื้อกินง่ายกว่าไหม
ไม่ได
มา
้
คอนโดก็ห้องเล็กแค่นี้นะคะ ยังจะขนนู่นนี่มา คือเพื่อนจะเป็นคนแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ที่เราอยู่ที่กาตาร์ด้วยกันแล้วอ่ะเขาก็จะชอบทำขนม ชอบทำกับข้าวนะคะ แล้วก็คนที่จะต้องกินก็คือ <laughs> ก็คือพี่พี ของนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็มีบอดี้การ์ดมาด้วย
ชื่ออะไรอะคะ
<laughs> ฮัลโหล อันนี้เป็นน้องหมาที่คอนโด หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะทำคลิปหนึ่งวันในกรุงเทพเพื่อนเห็นก็บอกสงสาร
น่าสงสารมาก
วันนี้ก็เลยเอาอาหารแบบของดีมาให้เลยนะ อันนี้นะคะ กาแฟ ค่ะ
มีกาแฟค่ะครัวซอง
แล้วอันนี้มีปลาซาบะด้วยนะคะ
ครัวซองค่ะ
ครัวซองจานนี้
นี่
แล้วก็อันนี้ส้มตำของชอบ
เตาอบครัวซองส้มตำปลาร้าของโปรดเพื่อนค่ะ
ดูนะคะยังไม่ทันไรคือแบบว่า น้องยางแตกซะแล้วนะ คือต้องอบกับเครื่องนี้เท่านั้น
ใช่เพราะว่ามันใช้ไมโครเวฟไม่ได้ค่ะแล้วก็ไมโครเวฟแล้วมันจะแข็ง
คือขำความเล่นใหญ่ของเพื่อน ซื้อครัวซองมาให้กิน ก็ยังไม่พอนะคะ ต้องหิ้วเครื่องอบมาเองด้วย
ไม่จะบอกว่าเพื่อนอ่ะจะต้องซื้อเตานี้
ไม่เอา
บ้าไม่กี่เท่าไหร่เอง
มันกินที่ดูดิ เนี่ย
มันใช้ได้แบบหลายอย่างมาก
เต็มหมดแล้ว
ไม่เหมือนกันครัวซองอบไมโครเวฟไม่ได้นะคะ ค่ะไปรอกินค่ะ
เชิญค่ะ
กาแฟค่ะ
คือ ซื้อครัวซองมาแล้วก็หิ้วเตามาอุ่นด้วย ไงล่ะอบ
บ้าอันนี้มันเป็นสีพาเซลนิดนึงนะ กรอบกรุบ
ไม่
นิดเดียวค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็จะเป็นครั้งแรกที่เรา ทดลองใช้ระบบนะคะในการไลฟ์สดขายของนะ ซึ่งพี่มิก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่เนี่ยเรามาทำการทดลองนะ ก็มีการบอกหน้าเพจนะคะว่าจะมาทดลองกันนะ ก็ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง โอเค อยากจะขอความร่วมมือจากคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งเป็นการทดลองระบบนะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะที่ตามกันมาที่หน้านี้นะคะ พี่มิเองอะ่ะ พอขายดีจากเพจนั้น เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำระบบให้มันดีขึ้น แค่สองครั้งที่เราขายเราเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องจริงจัง เราต้องทำให้มันดีแล้ว เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเขาก็อยากจะอยากจะซื้อของเรา แล้วเราก็อยากจะขาย อยากจะให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะอ่ะ ซึ่งน้ำหอมที่เราขายปกติเราขายกันราคา สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบ แต่ว่าในไลฟ์ทดลองเนี่ย มีก็จะขาย สามร้อยห้าสิบ
ปกติเราสามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย above
เออ โทษทีค่ะ ปกติเราขายสาม ตอนนี้นะคะพี่มิก็ใส่รหัสสินค้าลงในในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็มันจะช่วยทำให้การไลฟ์เนี่ยคือเราจะขายได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่มิจะเริ่มไลฟ์ขายของตอนประมาณสามทุ่มนิดๆ เดี๋ยวยังไงตอนนี้จะไปหาอะไรกินก่อนนะ เพราะไม่งั้นจะยาวไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะหิวเนาะ แล้วก็ยังไงจะไปแต่งหน้านิดนึงด้วยนะคะ เวลาไลฟ์ก็จะได้ดูมีสีสันขึ้นหน่อยนึงเนาะ คือพี่มิก็คิดว่าในการไลฟ์สามครั้งนะคะ
บอกพี่อ้อยซื้อไก่ย่างมา
รอบนี้รอบที่สามใช่ไหม เราก็แบบพัฒนาไปทีละนิดทีละนิดนะคือเราก็อยากจะทำให้
ไก่ย่างพี่อ้อยมันเริ่มมาก
ระบบการขายมันพัฒนาดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มีการ แพ็คกล่องเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ จะได้ช่วยประหยัดเวลานะ ตอนนี้อะไรที่เราสามารถประหยัดเวลาได้ก็คือจะรีบทำกันก่อนเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นก็อย่างที่เคยได้เห็นกันในคลิปนะคะ คือทั้งคืนเลยนะ เราก็จะไม่ได้นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มที่จะจับแนวทางอะไรได้บ้างนะ พยายามที่จะปรับปรุงนะคะ เวลาที่มีลูกค้าทักมาทางใน inbox หรือว่าบอก feedback กันอะไรแบบนี้เราจดนะคะ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนานะ ทำให้มันดีขึ้นนะคะ นี่นะคะ อาหาร <laughs> แม่ค้าในวันนี้ ขนมจีน ส้มตำ ปลาซาบะนะคะ ลูกชิ้นทอด
ข้าวอะ
อันนี้พี่แอนเขาเอาแคบหมูกับหมูยอมาเนาะ แล้วก็มี
อ๋อได้
ไก่ทอดอีกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดขายของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จตอนประมาณ ตีหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็รัวๆกันไปเลยนะ ประมาณสามชั่วโมงนะคะ ซึ่งพี่มิ เกิดอาการแสบตามากๆเลยนะ เพราะว่านี่นะคะ พี่มิใส่คอนแทคเลนส์ด้วยไง แล้วก็ตอนที่ไลฟ์นะคะ ต้องมีการเปิดไฟนี้นะ คือแบบมันจะได้สว่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ เมื่อยตาไปเลยนะ คืนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อีกยาวๆไปนะ แต่วันนี้นะคะ สิ่งที่แบบมันดีขึ้นนั่นก็คือว่าเรามีระบบเข้ามาช่วย ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่ามันยังมีข้อผิดพลาดนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มใช้นะคะ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะ มีระบบเข้ามาช่วยนะคะ เวลาที่แบบมันดูดข้อความใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เร็วขึ้นด้วยนะ แล้วก็มีทำระบบแมนนวลปะปนกันไปนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่ๆที่ที่ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วค่ะ คืออันนี้นะคะ เวลาที่เราแบบว่าจะปริ้นที่อยู่ลูกค้ามาใช่ไหมเราก็จะก๊อปข้อความที่เขาส่งมาให้นะ เวลาที่เราก๊อปเราก็ก๊อปมาติดเลยนะ อย่างสมมตินี่นะคะ ของอันนี้นะที่มีที่อยู่นะคะ เราปริ้นออกมา แล้วเขาก็ลงท้าย ซึ่งพี่มิไม่ได้สังเกตเห็นนะ ก็ลงท้ายว่าที่อยู่นี้นะคะ ซึ่งเราก็ปริ้นมาที่อยู่นี้นะคะ ก็หมายถึงว่าเป็นการตอกย้ำ <laughs> เป็นการตอกย้ำให้คนส่งว่า
ที่อยู่นี้นะ
ที่อยู่นี้นะคะ เครื่องหมึกหมดนะคะ ก็ต้องเขียนเองนะ